รีวิว skin ใหม่พร้อมไล่ตบอีพวกกระเทย ข้ามมาตอนเวล4เลยละกันเพราะต้นเกมไม่มีอะไรให้ดูนะคะเอาอีกบกะจะดักตบกูหรอมันไม่ได้นะนู่ลูก พี่ skin สวยขนาดนี้ skin ใหม่ตอแหลขนาดนี้จะมาตบกันได้ยังไงคะ และอีกที่ทำอะไรนะฮะอีกที่ทำไรคะว้ายอีโดนสวนตั้งแต่ตอนรอเลี้ยวแล้วนะมึงนะรอบนี้กูต้องตบอีคิกซี่คืนให้ได้เลยนะคะ คือกูต้องได้ตบนะคะป้าบตายไปเลยค่ะโอ้ยGM nerf กูไปเนี่ยฮะไม่ว่า GM จะ nerf กูหรือไม่หรือจะตัด skill ulti กูทิ้งหรือว่ายังไงก็ตามนะคะกูก็จะเข้าไปตบมันอยู่ดีนะคะเพราะกูหมั่นไส้มากแต่ประเด็นก็คือมันไม่ตายนะคะ damage ไม่พออุ้ยแล้วบัตเตอร์ไฟอยู่พุ่มนั้นฉันจะเข้าไปยังไงเอ่ยพี่ฟอร์เรนเข้าไปแล้วอุ้ยขอบคุณพี่มากที่สานฝันหนูโอเคกลับมาตัดกลางนะคะทุกคนว้ายแล้วเผลอกดตีธรรมดาก็ไปข่วนเขาแต่อีแรดอีแรดเอาไงคะอีแรดโอ้ยโอ้ย ระแวงไปหมดกลัวไปหมดหวั่นไปหมดตบอีคิซี่พอแล้วตบกบบ้างคะอีกบก็เป็นกระเทยเนาะจริงๆแล้วอีกบเป็นกระเทยแฝงตัวมานะคะคือแกรู้ไหมจริงๆแล้วอีคาเฟนี่เป็นกระเทยนะคะมันไม่ใช่หญิงแท้มันดูสวยเฉยๆมันแค่กระเทยแบบกระเทยสวยอะแกมันไม่ได้เป็นหญิงแท้นะคะมันเป็นกระเทยฉันก็ไม่เข้าใจ concept ตัวเองเหมือนกันนะคะใส่ skin เสือสมิงมาเพื่ออะไรคะเพื่อตบกระเทยงงงสุดแต่ตบมือไปก่อนละกันเอาเลยค่ะมาตัดคลิปนิดนึงเนาะในขนาดนี้ต้องรวยไปก่อนนะคะ
อย่าเดินเหยียบดอกไม้
ว้ายแล้วมันมาแก้แค้นเอี้ย แกคืออีคาเฟนี่น่ากินมากตอนว้ายแล้วมายังไงคะอีนี่มายังไงอีนี่มายังไงหยุดหยุดอย่าทำหนูอย่าทำหนูค่ะอย่าทำหนู skin สวยขนาดนี้พี่ทำลงได้ยังไงคะโอ้โหกูเล่นกูกดหมดทุกอันแล้วค่ะได้อะไรกดโอ้โหเกือบมองเท่งเพื่อนหายไปหมดแล้วค่ะ3คนเหลือก็อยู่2คนเอาไงดีคะกับชีวิตอ๋อแล้วอีนี่รวบกดโอ้โหแข็งในเลือดที่มีแค่นี้สวนไปเลยค่ะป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 ะตายอยู่ดีค่ะหนูเอาละค่ะเหมือนดิฉันเห็นอีคีซี่กำลังจะเข้าไปพุ่มนุนพุ่งไปเลยค่ะเดินไป2 1เปาะไม่เนียนหนูไม่เนียนลูกได้บัฟด้วยสวยแกแล้วคือฟอร์เรนรู้งานมากคือล่ออีนี่มาแล้วฉันก็ตบปั๊บแล้วก็คืออีฟอร์เรนก็เข้าไปเก็บงานสวยเลิศสแบนเตนนะคะและฟอร์เรนคือไหลไปนู่นแล้วค่ะหนูกลับมาก่อนไหมกลับมาก่อนไหมบางทีเมื่อเพื่อนไม่กลับนะคะเราจำเป็นต้องเข้าไปช่วยลาดค่ะก็คือได้ kill มาเลย1อันง่ายๆเดินไปเกาเล่นๆเดินโป๊กดดันไปก่อนนะว้ายอีแรดมันอะไรอะ ทำเหี้ยกันอะฮะว้ายรอดแบบเฉิดฉิวเหลือหล่อนคนเดียวเองสินะอีผู้หญิงปลอมอีกระเทยอีคาเฟนี่กระเทยดักทองว้ายแล้วก็คือก่อเกิดค่ะข่วนไปเลยค่ะลาดเพื่อนไปหนึ่งเพื่อนใส่ทุก skill เลยกูลาดหมดนะคะพร้อมจบบ้านมากค่ะเดินเข้าไปในคีบลูกแล้วก็จบเกมแบบตอแหลนะคะ skin นี้ก็คือแบบเอฟเฟกต์ฉ่ำมากตอนเปลี่ยนร่างจากหมาเป็นคนก็คือ เอ๊ะเอ๊ะโยโยข้างบ้านเปิดเพลงหมอลำค่ะอินไปหน่อย